สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ อ่าทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ Good afternoon everybody มื้อนี้นะครับ ก็เปิดคลิปแล้วก็ว่าสิเฮ็ดคลิปอยู่ในห้องนะครับพี่น้อง มัน บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังครับก็เบิ่งได้ครับสองมื้อของหั้นก็ บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ มันอาจสิ มืดๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง มันถ่ายแสงบ่พอครับ มันครึ้มครับพี่น้องตอนนี้ ครึ้มคือจั่งฝนสิตกนี่เบิ่งทรงนะครับ แต่เมื่อคืนก็ร้องครับฟ้า แต่ว่าบ่ตก อยู่ในเมืองตกนิดนึงครับ ได้ยินหมู่ว่า ในเมืองอุบลเนาะ แต่ว่าอยู่บ้านผมเนี่ย บ่ตกครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็เบิ่งทรง ครึ้มๆฟ้าครึ้มมาแล้วจักสิตกบ่ตกนะครับพี่น้อง ก็ ขอโทษขออภัยในเรื่องแบบภาพอาจจะบ่แจ้งปานใดนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ่ายอยู่ในห้องเนาะ เราบ่ได้ไปไสครับ ก็ บ่ได้ไปเฮ็ดคลิป อยู่หม้องหั้นหม้องนี้นะครับ เพราะว่า ก็บ่ได้ไปไสครับ พอดีว่าก็ไปส่ง อ่า พี่น้องเพิ่นไปโรงบาลนะครับ เพิ่นไป อ่า เยี่ยม ไอ้ ลูกเขาเจ้า อั่น เพิ่นคลอดลูกเนาะครับเนาะ ก็เลยไปส่งเพิ่นตั้งแต่เช้า ออกมาก็บ่าย บ่ายสองบ่ายสามแล้วครับ มาฮอดบ้าน ก็ไปแต่สิบโมงพู้นล่ะครับ ฮอดแต่กลับมาฮอดบ้านตอนนี้อัดคลิปก็สิสี่โมงกว่าครับ พอดีมีพัสดุมาส่งผมสั่งพัส อ่า พัสดุนะครับ ผมสั่งของนะครับ อ่า ไอ้ สั่งของ มาจาก TikTok Shop ตอตอ Shop นะครับ อ่า พอดี หลายคนนะครับ เพิ่นเห็นถ่ายคลิปในรถเพิ่นก็แบบ หรือว่าเบิ่ง จี พี เอส ในรถเนาะครับ ตอนที่ผมไปกรุงเทพมา เพิ่นก็หลายคนเพิ่นก็เป็นห่วงนะครับ เพิ่นว่า มันอันตรายนะครับ มือหนึ่งถือ มือหนึ่งถือไปนำ มือหนึ่ง อ่า เบิ่ง ขับรถไปนำ มือหนึ่งเบิ่ง จี พี เอส ไปนำ มันก็แบบว่า มัน อันตรายเพิ่นว่านะครับ ผมก็เลยสั่งแนวห้อยโทรศัพท์มาครับ มาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นแนวใดครับพี่น้อง จักสิเฮ็ดคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แล้วก็แกะก่อนนะครับ เดี๋ยวสิเอาไปเบิ่งในรถ จะไปติดในรถนะครับ ว่ามันสิเป็นแนวใด ก็เฮ็ดแนวกิน อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะ มันก็เป็นแนวง่ายง่ายป่นจั่งซี้ ก็จักสิถ่ายแนวใด เพราะว่าเราก็ ป่น มันบ่แม่นแนวที่แบบ อืม มันก็เป็นแนวกินอีสานอยู่ครับ แต่ว่าผมว่ามัน มันง่ายไปนะครับ ผมก็เลยบ่ค่อยอยากถ่ายคลิปนะครับ นี่ครับผมสั่งรุ่นนี้มา อ่า ในราคาห้าสิบเก้าบาทพี่น้อง ผมเคยสั่งแบบเป็นตัวดูดนะครับ วางไว้อ่าคอนโซล มันมักหลุดพี่น้อง แล้วก็แบบดูดกระจก มันก็หลุดคือกันครับ เพราะเพราะมันเราเอารถไปจอดตากแดดยังแบบว่า ตัวดูดมันก็เสื่อมสภาพนะพี่น้อง ตัวพลาสติกตัวดูดกับกระจกอะตัวเป็นจุกๆอะครับ แต่ที่นี่มันหล่นในรถยามกลางคืนนะครับ อ่า สัญญาณเตือนภัยมันก็ดังครับพี่น้อง มัน alarm เนาะ เพราะว่ามันมีของตกอยู่ในรถ คือว่ามันก็ดังขึ้นกลางดึกจั่งซี้ครับ ผมก็ตกใจไปเบิ่งแท้ๆ โอ๊ย ไอ้แนวจับโทรศัพท์ตกจากแว่นจากกระจกนะครับ มันก็เลย มันก็เลย ไอ้สัญญาณกันขโมยมันก็เลยดังนะครับ อันนี้ผมสั่งมาในราคาห้าสิบเก้าบาทครับพี่น้อง บ่แพงนะครับ ถ้าอยู่ในห้างก็สิพู้นแหล้ว สองสามร้อยพู้นล่ะครับ เขาก็เอาค่าเสื่อมสภาพ ค่าเวทที่เขา เอ่อ ในการวางขายเนาะครับเนาะ นี่ครับในกล่องก็สิมีถุงนี่แหละครับ Phone Handle เอ้ย Phone Handle สามร้อยหกสิบองศาฟรี Rotation Installation Instruction วิธีการติดตั้งเขาจะบอกมาให้ครับ อืม วิธีการติดตั้งเนี่ยครับ คล้ายๆเป็นแมนนวลเนาะครับ Installation Instruction Instruction แปลว่าการ Installation แปลว่าการติดตั้ง Instruction แปลว่าวิธีการนะ เล็กๆน้อยๆ เก็บความรู้ภาษาอังกฤษ นี่ครับ มันสิมาสามส่วนจั่งซี้ครับพี่น้อง สามส่วนอย่างนี้ เอ้า คือมี insulation เอ้ย insulator ไว้สำหรับเป็นโฟมนุ่มๆอะครับ เป็นฟองน้ำนุ่มๆสำหรับติด อันนี้เขาเรียก insulator นะ ในภาษาอุตสาหกรรม เป็น เป็น half cut มาให้ ไว้ติดตรงไหนล่ะทีเนี้ย instruction คุณไม่ได้บอกละเอียดขนาดนั้น คู่มือคุณก็ไม่มี อ๋อ เอาประกอบไอ้ตรงเนี้ยเข้าเข้ากับรูตรงเนี้ยเพื่อที่จะให้ตัวเนี้ยฟรี สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เขาจะหมุนออกครับ เพื่อให้มันคลายตัว โอ้โชะชะอืม คลายออกเพื่อให้เอาเข้า กดเข้านะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้เพื่อที่จะรับลูกกลมๆตัวเนี้ย ไม่ให้หลุดนะครับ ยิ่งหมุนก็ อ่า ยิ่งหมุนเข้าลึกมันตัวนี้มันก็จะมีการฝืด มีแรงต้านนะครับ นี่ครับ โอเค หมุนซ้ำอีกละ อ๋อ insulator น่าจะให้มาติดตรงนี้ครับ เพื่อที่ว่าการโทรศัพท์เราจะเป็นรอยขีดข่วน ผมก็จะติด insulator ตรงนี้ เป็นฟองน้ำนุ่มๆนะครับ เขาแบ่งมาให้ อ่า หนึ่ง สอง สาม เขาทำไมตัดไม่ตรงล่ะ อ๋อ เชฟมันไม่ตรง อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นที่บีบ อ้าออก พอปล่อยแล้วมันก็จะกดโทรศัพท์ เดี๋ยวผมขอติดตัว insulator ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมอ่ะ อ่า สั่งในต่อต่อนะครับพี่น้อง มันค่อยถูกนะครับ ถ้าย่างเขาไปซื้อน้ำห้างจั่งซี้ มันสุดแสนสิแพง อันก็เข้าใจเขาอยู่ครับ เข้าใจว่าเขา อันนี้เนาะ ต้องค่าเช่าทงเช่าที่อีก มีค่าหน้าลงหน้าร้านเนาะ ก็ติดไปเลยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ เห็นไหม ติดไว้รองรับเชฟของโทรศัพท์ของเรานะครับ อืม อาจสิโดนไร้สาระนะเด้อครับคลิปนี้ จักผมก็สิลงหยังพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ย หนอ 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 หลานก็สิไปชลบุรีเด้อครับพี่น้อง มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ กับอีแม่เนาะ เพราะว่าเขาสิไปเล่นน้ำทะเลครับ ผมก็สิอยู่เรือนกับพ่อ บ่ แต่ว่าสงกรานต์ผมก็มีงานนะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นสิมา มาก่อนสงกรานต์บ่นะครับ เดี๋ยวเราสิลองสาธิตก่อนนะครับ โอ้ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอห้อยตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วผมต้องทำยังไงนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่เกาะนะครับ เดี๋ยวผมขอติดก่อนนะครับพี่น้องว่ามันติดแนวใด อ๋อ อือฮึ อืมอืม ผมเบิ่งคู่มือก่อนครับ อืม ผมจะประกอบตัวนี้ใส่นะครับ ใส่ตัวละใหญ่ แล้วก็จะหมุนตัวสกรูนี้ นี่ครับ โอเค ตัวนี้ก็จะปรับขึ้นลงนะครับ ได้นะครับ โดยกดตรงนี้ ปรับขึ้นลงได้ เดี๋ยวเราสิไปติดทั้งรถกันนะครับ ว่าว่ามันโอเคบ่นะครับ ไป นี่ครับพี่น้อง ได้แล้วครับ แต่ว่ามันบ่รองรับกระจกผมครับพี่น้อง กระจกผมอ่ะ มันเป็นกระจกซ้อนนะครับ กระจกนี่เป็นกระจกกล้องนะครับพี่น้อง กระจกกล้อง แล้วกับมอนิเตอร์กล้อง ตัวที่ติดเสริมจากรถนะครับ นี่สิเห็นว่ามันเป็นกระจก อันนี้กระจกมานำรถนะครับ ตัวนี้มาเกาะตัวตัวหลักไว้นะครับ ตัวนี้เกาะตัวนี้ไว้ มันก็เลยบ่งับนะครับ มันบ่พอดีนะครับ ตัวเขี้ยวเนี่ย ตัวเขี้ยวล็อก มันบ่ประกบพอดีนี่ครับ สิเห็นได้ว่ามัน มันมันบ่เข้าแก๊ปเข้าล็อกนะครับ เพราะว่ามันคานะครับ แต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่พี่น้อง ถึงผมสิหาตัวใหม่ก็บ่จัก แต่ว่าตัวนี้ก็พอได้ใช้อยู่ครับ เวลาถ่ายคลิปในรถเนาะ ก็สิบ่อันนี้ปานใดนะครับ ก็สิพอใช้ได้ แต่ว่าตกขุมมันก็เสี่ยงหลุดคือกันครับพี่น้อง นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ผมเอียง สี่สิบห้า องศามาหาผมนะครับ ถ้าเอียง เก้าสิบ องศาก็ออกไปแนวนี้ครับ แต่ว่าอันนี้ก็กลับมาหา ขับไปแล้วอะเบิ่ง จี พี เอส ไปก็ได้นะครับ พี่น้อง หรือว่าสิถ่ายคลิปไปนำเว้าไปนำก็ได้เนาะ ก็สิสะดวกขึ้นนะครับ แต่ว่าก็เสี่ยง อันนี้คือกัน ก็เสี่ยงไอ้ยามรถตกขุมนะครับ มันสิหลุดนะครับ เพราะว่ามันเกาะบ่ได้เต็มที่นะครับ นี่ โอ้ย เฮ้ย รถผมไปติดกระจกเสริมอะครับพี่น้อง มันก็เลยติดกล้องหน้ากล้องหลังรถนะครับ ตัวนี้มันเป็นมอนิเตอร์นะครับ ไว้จะเบิ่งยามรถแล่นหรือว่า record มันก็สิมีตัว mem record อ่า ข้างในนะครับ นำเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิลองเปิด จี พี เอส เบิ่ง ลองเปิด จี พี เอส เบิ่งครับพี่น้อง เส้นทาง เอ้า คักๆอยู่ นี่ เริ่มต้น
มุ่งหน้าทาง มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือแล้วเลี้ยวขวา
อืม ครับพี่น้อง ใช้ได้โอเค สะดวกสบายครับ ในการเบิ่งเนาะ ขับมาทางนี้ก็ได้ เจ้าของเบิ่งเต็มๆเนาะ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง overall นะครับ ภาพโดยรวมนะครับ โอ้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 สิไปทางใดล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ครับพี่น้อง ข้างหน้ารถก็สิเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องรางของขลังรถดอก นี่ครับ กล้องก็สิติดอยู่ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ก็สิขับไปเราก็สิเหลียวเบิ่งไปนำนะครับ นี่ อยู่ใกล้ๆตาเราเนาะ มันก็บ่ได้มาก้มเบิ่งจั่งซี้นะครับ บ่ได้มาก้มเบิ่งแต่คือแต่เก่าจั่งซี้เนาะ มันก็แค่ชำเลืองไปมองว่าเรามาถูกทางบ่เนาะครับ ก็สิสะดวกสบายกว่ากันเนาะ โอเคครับพี่น้องสายสำหรับสายแบบว่าที่มา อ่า ไปคนเดียวคือกันเนี่ย คือกันกับผมเนี่ยก็สิสะดวกสบายเนาะ ไอ้เวลาถ่ายคลิปคนเดียวขับรถไปสินั่งเว้าไปได้นะครับ โอเคครับพี่น้องก็สิรีวิวประมาณนี้นะครับ ผู้ใดเอิ้นนั่งลงนั่งลง
เก่งกลาด
นั่งลง
อีอุ๋งอิงกะ
ห้องขี้ขี้น้ำเขา
อีอุ๋งอิงกะอัน
นั่งลง
ห้องขี้ขี้
สีนอนเดี๋ยวตีนถีบย่ายตีนถีบใหญ่
นั่งลงไว้ไว้
ให้แห้ง
ห้องขี้ขี้อยู่ไปหาอีหญิงอีหญิง
นั่งลงนั่งลง
นางลงลูกหลานนางลงเนี่ยคนสิเจ็บเลย
บายบายกัน
บ๊ายบาย นานนะ
บายบาย
นอนเว้นบ่มื้อนี้
เดี๋ยวสิมาสัมผัส
ต้องการแบบก็คือมาส่งเรา
สมาสัมผัสสาว
พ่อหลัง
สาวสิไปเป็นสาวชลบุรี
แมนพ่อหลังมันไม่
<laughs> สิไปชลบุรีสวยล่ะ อุ้มมันได้ไหมอ่ะ
ไปเที่ยวทะเลเสือด้วยนะ
อุ้มมันเนี่ย
อยากจะไปเที่ยวทะเลบ่
บ่ <laughs>
หัวยังหยองหนายังหยัง
อีหล่าสิไปเที่ยวทะเลมื้ออื่นบ่
ไปหาลุงอย่างเดียว
สิไปมาหาลุงหยัง
มันหวานเอาสิ
ถามยายเบิ่งถามย่าเบิ่ง
อืมไปไป
บายบายก่อน บายบายก่อนเดี๋ยวลุงสิพาไป
บ๊ายบา ย หัวหยองเลย
<laughs> สิไปสิไปเล่นน้ำทะเลบ่อีหล่า
นี่ใช่นี่
เออ อีหล่าสิไปเล่นน้ำทะเล
ใช่ไปหาลุงลุงหลายบ่
มื้ออื่นสิไปชลบุรี
เรียกได้รัด
ไปขอยายรัดพุ่น
โอ้ปลาดหลาย
พ่อกับแม่เพิ่นมาหาไปชลสิไปเล่นชลบุรีครับพี่น้อง ไปออกเดินทางมื้ออื่น
แกแพ้ไหมไปหาบ่
ไอ้แพ้ พี่แม่ไหมไปนำบ่
พี่แพ้ไหมไปนำเด้อ
เอาพี่แพ้ไหมไปเป็นพี่เลี้ยงนำ
โอ้ยจะไป
พี่เลี้ยงคือพี่โอนลัวโอนอัวแล้วพี่แพ้ไหมไปโอนอัวนำกันไปบ่ <laughs> หันหน้าใส่แสงมันย้อนแสง
ไป ไปกับป้าปะ โอ้ลูกบอกอันนี้คือข้าง
บ่ไปนำเพิ่น ไปบ่
ไปขี่รถขี่รถบึ้นบึ้น
ไปนำป้าบ่
ไป
บ่ เดี๋ยวเห็นรถได้เดียวเนี่ย
อืม รถบึ้นบึ้นไป
ไปไปขี่รถบึ้นๆไป
ว้ายเออข้างแถว ข้างมันเป็นเสียเป็นหญิง
พ่อกับแม่เพิ่นมาหับ
ไป
เพิ่นยังสิคือได้บาดเนี่ย
ไป
บ่อยากไป
หัวคือข้าง
<laughs> อีหนูเป็นหยังคือค้างหึ เขาเจ้าเอา ผานรถลงครับพี่น้อง ยายอีหนูสิไปเป็น สาวชลบุรีใช่ป่ะหึ บายบายกัน บายบายกัน
กินข้าวจะหมดถ้วยแล้ว
มาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้องกินข้าวสิเบิดถ้วย อีกห้ามื้อจักสิกินบ่กินหวาน ป้อนข้าว ธรรมดานี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ซ้ำหาซ้อนข้อยก็ดีใจละ อืมคือเก่งแท้ว่ามื้อนี้ อิหยังน้อเข้าสิง หึ ถ้ากินจั่งซี้ผู้เฮ็ดก็ดีใจเดะพี่น้อง สิเบิดล่ะ มักแท้แท้ข้าวเหนียวจกกินเอง อีกห้ามื้อหนูสิกินข้าวอีกบ่น้อบาดนี้ <laughs> บ่ต้องไปยิ้มใส่กล้อง อะ กิน กินน้ำก่อน บุ๋ย <laughs>
พี่หาผม
ไปอาบน้ำเด้อบาดนี้ กินนมนอน
น้ำอาบแล้ว อาบนั้น
อืมไปล้างปากล้างคอออก
ตัวเลยลูก
ลุงสิได้จุดพลุอีหลีแหล้ว มันสิเบิดแล้วนี่
โอ้ยจิว่าสวยแล้ว จิว่าสวยแล้ว
แต่ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะ <laughs> ยาย อืมคือเก่งแท้วะ อู้ยเห็นแต่หลิงหลิงลูกบ่าวดอนพี่น้องกินข้าวป้อนนำบ่ทันให้ อันนี้สิเอาเข้าปากให้ <laughs> ส่ำครึ่งถ้วยนี่ก็ดีใจแล้วเดะพี่น้อง อิ่มแล้วบ่ ว้าย ว้าย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้มันเบิดนี่อะอะ เหลืออยู่ช้อนเดียวอะ อะ อะมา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  อะพอซะ มันหลายหรอก หลายเป็นประวัติศาสตร์หรอก อะกินน้ำ หนูสิได้อาบน้ำใหม่อีหลีแหล้วนี่
เลอะเทอะเลย
บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย หนูอิ่มแล้วค่ะสันดา หนูอิ่มแล้วค่ะ เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ แล้วไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายนั่นนั่นนั่นบ๊ายบายป่าลุงก่อนเลย บ๊ายบาย